สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับสำหรับใน EP นี้มาดู Hyundai H1 อาการของคันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังรถออกตัวไม่ได้ไม่มีกำลัง เพื่อนๆสมาชิกลองดูวิดีโอประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าถึงที่มาที่ไปของสาเหตุอาการนี้ ที่เห็นอยู่นี้เป็นชุดเกียร์ A5 ของ H1 นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นชุด Valve Body คันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยน Torque Converter แล้วก็ชุดสายไฟเกียร์ ระยะทางที่คันนี้ได้เปลี่ยนอะไหล่ตามที่ผมกล่าวข้างต้นไว้ ก็ใช้งานได้เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วจึงมีอาการถอยหลังไม่มีกำลัง ทีนี้มาถึงขั้นตอนการวิเคราะห์ของคันนี้นะครับ คันนี้ไม่มีไฟโชว์หน้าปัด แต่ในระบบของเครื่องมือวิเคราะห์จะโชว์ที่เกียร์ 5 ทำงานผิดปกติ นั่นหมายความว่า solenoid valve ในชุดของ valve body solenoid High Low Reverse Cut ตัวนี้จะควบคุมเกียร์ 3 เกียร์ 5 และเกียร์ถอยหลังนะครับทำงานผิดปกติ เมื่อเรารู้ถึงข้อมูลตรงนี้แล้วว่าเป็นปัญหาจาก solenoid แต่คันนี้ยังไม่ได้ทำการแจ้งเปลี่ยน solenoid นะครับ เนื่องจากคันนี้ได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนชุด torque มาแล้ว แสดงว่าต้องมีลักษณะที่ความผิดปกติอะไรสักอย่าง เลยได้ทำการวัดระดับน้ำมันเกียร์และทำการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ตรวจสอบนะครับ น้ำมันเกียร์ที่ถ่ายออกมามีประมาณลิตรกว่าๆเท่านั้น นั่นหมายความว่าแรงดันน้ำมันในระบบเกียร์ต่ำกว่าปกติทำให้ชุดผ้าคลัตช์ต่างๆภายในเกียร์เกิดความร้อน จึงเป็นที่มาของการไหม้สึกหรอของชุดผ้าคลัตช์ภายในเกียร์นะครับสำหรับเคสนี้ผมจึงไม่ทำการเปลี่ยน solenoid ให้กับลูกค้า เพราะการแก้ไขเปลี่ยน solenoid หรือจะเปลี่ยนทั้ง valve body ก็เป็นการแก้ไขปลายเหตุไปแล้วนะครับ ตรงที่เพื่อนๆสมาชิกเห็นนี้เป็นสภาพน้ำมันเกียร์ 10,000 กิโลนะครับที่ถ่ายออกมา เราจะเห็นเลยว่าสภาพสีของน้ำมันเกียร์และเศษต่างๆที่เป็นผงของผ้าคลัตช์ติดมาตามแม่เหล็กอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ เคสนี้เลยไม่รู้สาเหตุที่มาที่ไปนะครับ ว่าเกิดจากอะไรทำไมระดับน้ำมันเกียร์ถึงต่ำมากกว่าปกติ ทั้งๆที่รอยรั่วซึมต่างๆก็ไม่มีนะครับ ในวิดีโอนี้ก็เป็นขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ ตามลำดับตาม step ของงาน ส่วนสาเหตุว่าทำไม 10,000 กิโลที่หลังจากแก้ไขเปลี่ยนชุด torque มาทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ จุดนี้ก็เกินขอบเขตหน้าที่ของทางผมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็แชร์เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกในเรื่องของอาการของรถ การวิเคราะห์ปัญหาตาม step งาน การแก้ไขต่างๆ ไว้เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ